กางเกงยาวเกินไป ไม่ต้องเสียเงินไปตัดที่ร้านอีกแล้ว ตัดเองที่บ้านจะยาวเท่าไหร่ก็ตัดเท่านั้น ส่วนที่ตัดออกให้เหลือชายเย็บไว้1เซนติเมตรที่เหลือตัดออก เมื่อทำเสร็จแล้ว พลิกกลับมาใส่ที่ขากางเกง ให้ตะเข็บด้านข้างตรงกัน เย็บรอบหนึ่งรอบ ใช้ด้ายที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วนำเครื่องมือร้อยด้ายออกมา แขวนเข็มก่อน แล้วแขวนด้าย ร้อยผ่านเข็มอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ค่อนข้างหนา ให้เย็บตะเข็บย้อนกลับเพื่อยึดไว้ก่อน จากนั้นเย็บตะเข็บเล็กๆ ตามวิดีโอที่ขอบขากางเกง ที่บ้านไม่มีจักรเย็บผ้า ก็ใช้เข็มเย็บมือเย็บเหมือนฉัน อยากให้ผลที่ได้เหมือนกับที่จ่ายเงินไปตัดที่ร้าน ก่อนอื่นให้พยายามเย็บใกล้ขอบกางเกง เย็บได้ตรงดี ต้องแทงทะลุทั้งสองชั้นของผ้า ให้แทงทะลุตะเข็บ ต้องเย็บให้เล็กและสม่ำเสมอ ตะเข็บที่ได้จะเหมือนกับที่จักรเย็บผ้าเย็บออกมา เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
มีพี่สาวหลายคนเห็นฉันแก้เสื้อผ้า ไม่มีแม้แต่ที่ดันเข็มก็ไม่หัก เย็บกางเกงยีนหนาๆได้อย่างง่ายดาย งานเย็บปักถักร้อยที่เราทำเอง เข็มแทงไม่เข้า ดึงก็ไม่ออก พยายามดันเข็มก็หักง่าย เพราะคุณใช้เข็มเหล็กเล็ก ฉันใช้เข็มเหล็กกล้าสำหรับช่างเย็บผ้าโดยเฉพาะ ปลายเข็มเหล็กคม ตัวเข็มลื่น มีความสามารถในการเจาะที่ดีมาก จึงทำงานเย็บปักถักร้อยได้ง่ายมาก เราจะเย็บให้รอบหนึ่งรอบ ผูกปมด้ายใน วิธีเย็บนี้เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เราตัดแต่งขอบเล็กๆที่เกินออกมา แล้วใช้ด้ายสองเส้นล็อกขอบ ป้องกันขอบหลุด
คุณใช้เข็มเหล็กเล็กแบบนี้ไหม รูเข็มเล็ก ร้อยได้ยากเย็บหนา เสื้อผ้าไม่งอ ก็หัก ไม่ระวังอาจทำให้บาดมือได้ง่าย พี่สาวหลายคนขอให้ฉันแบ่งปันเครื่องมือที่ฉันใช้ นี่คือเข็มเหล็กกล้าเย็บมือที่ฉันใช้เย็บเสื้อผ้า ดูสิฉันไม่ได้ใส่ที่ดันเข็ม ยืน 20 กว่าชั้นเจาะได้ง่าย ทำผ้าห่มหนัก 10 กิโล 8 กิโล ก็ง่ายดาย เข็มเหล็กมี 5 ขนาด ใหญ่ถึงเย็บผ้าห่ม เล็กถึงเข็มปัก ทุกขนาดมีรูใหญ่ยาว เข็มเหล็ก หนึ่งกระปุกมีเข็มเหล็ก 25 เล่ม ทำจากสแตนเลสทั้งหมด แต่ละเล่มสว่างและลื่น ปลายเข็มคมมาก เมื่อใช้เสร็จแล้วฉันใส่ในกระปุกเก็บเข็ม นี่คือเข็มขนาดเล็กสุดของเรา อายุมากขึ้น ร้อยได้ยาก ร้อยเข็มใน 1 วินาที เกี่ยวด้ายใน 1 วินาที ร้อยผ่านเข็มอย่างรวดเร็ว สามารถใช้ได้ทั้งเข็มใหญ่และเข็มเล็ก ยังเป็นเครื่องร้อยด้ายสแตนเลสขนาดเล็ก วันนี้แถม 2 ชิ้นมือเหงื่อออก แถมอีก 2 ที่ดันเข็ม นี่คือมีดแกะสแตนเลส แกะรูตะเข็บ แกะพัสดุ แกะถุงข้าวแป้ง แกะเสื้อผ้า ปลายแหลมแกะรอยตะเข็บ ใส่ในรอยต่อแล้วดัน เปิดได้ทันที ไม่ทำลายเสื้อผ้าใช้งานได้ดีมาก วันนี้ก็แถมหนึ่งอัน ด้ายที่บ้านบางเกินไป ดึงก็ขาด นี่คือด้ายเย็บมือสำหรับแก้เสื้อผ้า ดึงไม่ขาด แข็งแรงทนทาน ทำผ้าห่มเย็บเสื้อผ้าได้หมด
วันนี้แถมอีก 5 ม้วนด้าย วันนี้โรงงานเข็มเหล็กทำกิจกรรมในไลฟ์ของฉัน 1 กระปุกเข็มเหล็ก 1 มีดแกะ 2 ที่ดันเข็ม 2 เครื่องร้อยด้าย พร้อมด้วย 5 ม้วนด้ายแข็งแรง ทั้งหมดครบชุด เพียงหลักเดียว ยังส่งฟรีถึงบ้าน เข็มด้ายเป็นของจำเป็นในทุกบ้าน พี่สาวที่ต้องการกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเก็บไว้ได้เลย เราจะเย็บออกจากชั้นใน พันด้ายรอบเข็ม ดึงเข็มดึงได้ เดินเข็มไปข้างหน้าเล็กน้อย แยกด้าย สวมรอบเข็มดึงเข็มดึงได้ วิธีเย็บขอบสองด้ายนี้เย็บออกมาได้เร็วและดี ถ้าไม่เข้าใจ พี่สาวสามารถดูวิดีโอได้หลายครั้ง เมื่อเย็บเต็มรอบแล้ว ซักเครื่องซักมือก็ไม่หลุดขอบ ไม่หลุดด้าย
เมื่อเย็บขอบเสร็จแล้ว เราจะพลิกกลับมาดู ขอบเดิมยังคงอยู่ ขอบในก็เย็บเรียบร้อย ใช่ไหมเหมือนกับที่คุณไปจ่ายเงินตัดที่ร้านได้ผลลัพธ์สวยเหมือนกัน เห็นสิ่งนี้พี่สาวอย่าลืมกดไลค์และบันทึกไว้ บ้านไหนมีผู้สูงอายุที่ร้อยเข็มไม่เข้า รีบไปซื้อเข็มเย็บมือรูใหญ่ วันนี้ราคาพิเศษซื้อ 1 แถม 1 เพียง 650 บาท และยังส่งฟรีถึงบ้าน วันนี้สั่งซื้อยังแถมที่ดันเข็มและเครื่องร้อยด้าย รูเข็มใหญ่กว่ารูเข็มธรรมดามาก ร้อยได้ง่ายมาก แก้ปัญหาผู้สูงอายุร้อยได้ยากได้ดี ใน 1 ขวดมีหลายขนาด และทั้งหมดเป็นเข็มเหล็ก ไม่หักง่าย ปลายเข็มคมมาก ขนาดใหญ่สามารถเย็บผ้าห่ม ขนาดเล็กสามารถเย็บเสื้อผ้า ขวดเล็กเก็บง่าย ใช้เสร็จใส่กลับในขวด เก็บในบ้านก็ไม่เปลืองที่ โปรโมชั่นพิเศษจากโรงงานวันนี้ เพื่อนๆที่ชอบรีบสั่งซื้อเลย